ว่าเนี่ย
ต้องบุรุเพิ่นก็เป็นทนายนำเนาะ
พูละ ลูกพีทุนส้นพูละบานนี่ ไปเรื่อยๆจับกล้องอยู่ ไปเรื่อยๆโลด
เขายังอยู่คืองามเลย
เนาะ
แม่นไปเป็นเจ้าของเขาก็ตัดแล้วเด้
โอ้บ่ตัดมันแหละ
ฮะ
ตัดให้หยัง
มันล่ม
นี่แหละตลอดแนวทางเลยแหละครับบัดช่วงนี้ ได้
เอาละขอสุดบ้าน
หลุมแห้ง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโลดเบ้า ไปฮอดพุละสี่แยก
มาครับ
ผู้ใด จากไปคำไหลนี่นี่แหละครับหลุม ที่มี กลับรถได้บ้าเนี่ย
ครับผม นายวิทยาหาสุขพยาบาล บ้านเราสามัคคีหมู่10ตำบลนิคมคำสร้อย ครับ อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ครับผมก็อยาก ขอ ร้อง ไปถึงผู้ที่รับผิดชอบคือ อบจ.นะครับถนนเส้น นาดม ตาลยาวครับซึ่งมีประชากร ใส่ถนน เส้นนี้ เฉพาะตำบลนาดมประมาณ 4,000 กว่าคนครับและรวม บ้านภูเพียงมากับเราสามัคคีก็ 1,300 ครับ สรุปแล้ว ผู้ที่ใช้ทางสัญจรเส้นนี้ ครับ ที่เที่ยวประจำของอำเภอ ไม่รวม ทางอื่นนะครับประมาณ 5,000 กว่าคนครับที่ เป็น ใส่เป็นถนนสัญจรเส้น ทางสัญจรเข้าสู่อำเภอครับ ชาวบ้านในเดือดร้อนมากครับครับจึงจะขอร้องไปยังนายก อบจ.ครับ ให้มาดูแลคือข้างทางเส้นนี้ สภาพ ผมดูแล้วหมดคุณภาพครับ ถ้าทำก็คือเฮ็ดใหม่เลยครับ เพราะว่าพระผมกับพระสบานปะ มาทีหนึ่งแล้ว มันก็ใส่ได้ชั่วคราวมันกลับไปเป็นหลุมเป็นบ่อหม่องอื่นครับคือว่ายางมันหมดคุณภาพ ช่วงระยะที่ พังมากที่สุดประมาณ 800 เมตรครับตรงนี้ ทั้งสายเลยครับ แต่บางที่ก็ว่าเป็นหม่องเป็นจุดมาครับหม่องกับจุดลึกมากหลุมใหญ่มาก ครับเคยฆ่าเอาคนเจ็บทองไป เคยขอบรถ ปะโป้ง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 อ๋อทำไม จอดให้หน่อย จะลงเอาลงทำไมจะเดิน มันถ้านั่งรถไปมันเจ็บรถกระแทกมันเจ็บแรง ครับพวกเฉพาะพวกไส้ติ่ง พวกเก็บท้องนี่ จะขอเดินเลยครับไม่อยากนั่งรถครับ เดือดร้อนมากครับขอ ฝากถึงผู้รับผิดชอบให้มาดูแลหน่อยครับผม
ครับผมนายบุญยงหาสุขกับผู้ใหญ่บ้านหมู่10ภูแผงม้าตำบลนิคมคำสร้อยครับ ครับ ผมอยากฝากครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบคือถนนเส้นนี้ครับ ระยะทางนะครับจากด่านยาวถึงนาอุดม ครับระยะทาง17 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวนี้ครับเส้นทาง เส้นนี้นะครับ ชำรุดเสียหาย มากครับพี่น้องท่านจอดไปมาส่วนเฉพาะตำบลนาอุดมครับ12หมู่บ้านครับ ประชากร ผู้มาเราสามัคคีครับสำหรับ ผู้เพียงมาประชากรก็เกือบพันนะครับ917คนนะครับ และเราสามัคคีอีกนะครับรวมแล้วก็เป็นพันกว่านะครับ
400กว่า
นั่นก็
1,300
ฝาก ข่าวนายกอบจ.นะครับหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ ให้ดูแลนะครับให้ฝากให้ดูแลคือซ่อมหรือเหตุใหม่นะครับ ถ้าซ่อม พวกผมนะครับสองหมู่บ้านนะครับร่วมใจกัน ออกแรงนะครับ ออกทรัพย์ไปซอยกันปะ กามาครั้งหนึ่งนะครับก็ใส่ได้ดีอยู่พักหนึ่งวันนี้ก็ชำรุดอีกแล้วครับ เป็นตัวใหม่นะครับตัวเก่าแต่ก็คือยังอยู่คงเดิมที่พวกผมสอน สมัยนั้นก็ ประมาณ2 ปีที่ผ่านมานะครับก็ ชาวบ้านเดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็ อยากให้พวกผมสอมคือเก่านะครับ แต่ผมก็ หาที่เพิงนะครับ อยากฝากหน่วยงานนะครับ คือผู้รับผิดชอบถนนนะครับ อบจ.นะครับ บ่แม่นว่าพวกผมร้องเรียนนะครับพี่น้องเดือดร้อนจริงๆนะครับ พี่น้องเดือดร้อนจริงๆสัญจรไปมาเนี่ยลำบากมากครับ ดังนั้นก็ผมก็คงสิบ่มีหยังฝากครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ ให้มาดูแลนะครับ มาซ่อมนะครับ หรือมาเฮ็ดใหม่หรือเฮ็ดใหม่นะถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามีงบประมาณนะครับ ฝาก มีบ่มีก็ต้องเฮ็ดดาวพี่น้องเดือดร้อนจริงๆนะครับก็ขอฝากแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ